이 자리에 오신 여러분을 진심으로 환영합니다.
กล้าพอไหม เล่นเกมวัยเด็กเพื่อเงินรางวัล 45,600 ล้านวอน แต่ถ้าหากแพ้ ก็ต้องแลกด้วยชีวิต Squid Game เล่นลุ้นตาย หลังจากที่ปีนี้ Netflix ได้ส่งซีรีส์เกาหลีเรื่องเยี่ยม มาให้ชมกันอย่างต่อเนื่อง พาคนดูไปรู้จักอาชีพสุดแหวกอย่างการเก็บกวาดของใช้ผู้เสียชีวิต ใน Move to Heaven จุดเริ่มต้นของหายนะผีดิบโชซอน ใน Kingdom A Shin of the North และตีแผ่เรื่องราวความโหดร้ายของค่ายทหาร ใน DP เตรียมตัวพบกับซีรีส์ที่มาพร้อมกับพล็อตเรื่องไม่ธรรมดา และงานสร้างอลังการสีสันสดใส ที่จะพาคนดูไปลุ้นระทึกกับการแข่งขันที่มีชีวิตเป็นเดิมพัน
참가자는 게임을 임의로 중단할 수 없다.
เรื่องราวของคนธรรมดากว่า 456 คน ที่ชีวิตต่างสิ้นหวังและหมดหนทางจนต้องสมัครเกมลึกลับ
개인정보는 사전에 공개할 수 없습니다.
ที่มีเงินรางวัลกว่า 45,600 ล้านวอน แม้จะเป็นเพียงเกมเด็กเล่น
그 옛날에 어릴 때 하던 거 말이에요?
ดูง่ายๆไร้พิษภัย แต่ถ้าหากผิดกติกาเพียงนิดเดียว นั่นก็หมายถึงชีวิต Squid Game เล่นลุ้นตาย เขียนบทและกำกับโดยฮวงดงฮยอก ผู้มีผลงานมากมายหลายแนว ไม่ว่าจะเป็น Silence ภาพยนตร์ดราม่าน้ำดี ที่ได้รับรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม จากสมาคมนักข่าวภาพยนตร์เกาหลี The Fortress ภาพยนตร์มหากาพย์ที่คว้ารางวัลบทภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจาก Blue Dragon Film Awards และ Miss Granny ภาพยนตร์ขวัญใจมหาชน ที่รีเมคมาแล้วหลากหลายเวอร์ชัน รวมถึงฉบับประเทศไทยอย่าง 20 ใหม่ U-Turn ไวหัวใจ Return คราวนี้ฮวงดงฮยอกจะโชว์ฝีมือกำกับซีรีส์เรื่องแรก โดยเขาใช้เวลาในการวางแผนมากกว่า 10 ปีเต็ม เพื่อนำเสนอเรื่องราวของซีรีส์ที่จะมาทลายภาพจำเกี่ยวกับเกมในวัยเด็กอันแสนจะเรียบง่าย ให้กลายเป็นเกมสุดอันตราย โหดเลือดสาดนำทีมเกมเล่นตาย โดยนักแสดง A-list ของเกาหลีใต้ ไม่ว่าจะเป็นอีจองแจ จาก Deliver Us from Evil และ Chief of Staff รับบทเป็นซองกีฮุน ชายผู้ครบสูตรความเหลวแหลก ทั้งหย่าร้าง ธุรกิจล้มเหลว หนี้ใต้ดิน และติดพนัน ผู้ต้องการชนะเกมนี้ เพื่อพลิกชีวิตอันแสนรันทด
사람이 죽었다고요! 내 말 안 들려? 이러면 안 되는 거잖아!
พัคแฮซู จากภาพยนตร์ล่าข้ามประเทศ Time to Hunt และซีรีส์ Prison Playbook รับบทเป็นโจซังอู นักธุรกิจเรียนดีมีหน้าตา แต่บริษัทกลับล้มละลาย จนต้องตัดสินใจเข้าร่วมเกม เพื่อเจาะลึกเบื้องหลังของซีรีส์เกาหลีฟอร์มยักษ์ Netflix จึงให้โอกาสพวกเราจดอ Just Do It สัมภาษณ์2นักแสดง อย่างอีจองแจ และพัคแฮซู 2นักแสดงนำของเกมลุ้นตาย สวัสดีครับ ผมเจอรี่ HT จากจดอ Just Do It นะครับผม ส่วนตัวฮะได้รับโอกาสให้ไปร่วมเล่น Squid Game กับพวกพี่มาแล้วถึง 2 ตอนแรกนะฮะบอกเลยครับว่าลุ้นสมชื่อโหดสาแก่ใจจริงๆนะฮะไม่พอครับผมงานสร้างยังงานดีงานเนี้ยบสุดๆนะฮะอยากจะถามทั้งสองนะครับว่าตอนเด็กๆครับเคยเล่น Squid Game กันมาบ้างหรือเปล่าฮะ
네, 물론입니다. 예, 어렸을 때 많이 학교에서도 학교 운동장에서도 많이 하고 동네에서도 많이 했었죠.
네, 맞습니다. 저도 굉장히 많이 했던 게임입니다. 네.
พี่อีจงแจครับผมใน Deliver Us from Evil เนี่ยคิวแอคชั่นของพี่นี่เดือดระอุมากๆทำกรุงเทพแทบจะลุกเป็นไฟเลยนะฮะส่วนพี่พัคแฮซูครับใน Time to Hunt เนี่ยบทของพี่เนี่ยถือว่าลึกลับมากๆน่าเกรงขามสุดๆนะฮะเลยอยากจะถามว่าใน Squid Game ฮะทั้งสองเนี่ยมีการเตรียมตัวในการรับบทเนี่ยอย่างไรบ้างครับผม
글쎄요, 이게 사실상 드라마, 그러니까 TV쇼를 보시면 아시겠지만은 굉장히 그 각 캐릭터들마다 사연과 애환이 있어서 특히 이제 제가 맡았었던 그 성기훈이라는 캐릭터도 그런 그 인물이 가지고 있는 그런 그 트라우마를 계속 게임이 진행되면서부터 조금씩 조금씩 이제 보여지게 되는데 그런 것들을 좀 더 자세히 보여드리고자 그런 것들에 좀 더 고민을 많이 하고 그리고 촬영을 했었던 것 같습니다.
아, 저 상금이 대충 얼마나 되나요?
네, 저는 명문대 출신 캐릭터여서 인물이어서 사실 저희 집에서 한번 가본 적은 있습니다. 가서 <laughs> 한 분을 모시고 인터뷰를 한 적이 한 번 있었고, 그렇게 하면서 그냥 그분들이 경쟁 사회에 대해서 생각하는 어떤 그분들이 생각하는 가치관에 대해서 뭐 다 일반적이진 않겠지만 그 한 분한테 인터뷰했을 때 좀 힌트를 얻었고 외에는 이제 감독님과 현장에서 얘기를 많이 하면서 만들어 나갔던 것 같습니다.
게임에 참가를 원하지 않는 분은 지금 말씀해 주시길 바랍니다.
อยากจะถามพี่ๆทั้งสองนะครับว่า Squid Game เนี่ยมันต่างจากหนังหรือซีรีส์แนวเกมเล่นตายเรื่องอื่นยังไงบ้างครับ แล้วก็หลังจากที่ไปอยู่ในฉากกันอลังการงานสร้างสีสันจัดจ้านขนาดนั้นแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
굉장히 많은 부분이 다르다라고 느끼실 수 있으실 거예요. 아마 보시게 되면은 무엇보다도 이런 서바이벌 게임 하면은 이제 촬영 장소가 굉장히 뭐 무시무시하다든가 어둡고 훨씬 더 공포스러움을 이제 만들려고 이제 노력들을 하신 것 같은데, 이제 이 오징어 게임에서 나오는 이 게임장의 모습들은 예전에 우리 어렸을 때 했었던 그런 동심으로 돌아가게 되는 그런 장면이어서 훨씬 더 뭐라 그래, 공포심이 이제 더 크게 느껴지는 것 같아요. 그래서 다른 그 서바이벌 스토리하고는 스토리도 많이 다르고 그 다음에 보여지는 어떤 비주얼도 확연하게 다르다라고 생각합니다.
아주 저기 제작진 분들과 감독님이 변태스러웠다고 느꼈었고 <laughs> 왜냐면 이제 정신이 멍해지는 순간이 와요. 세트장에 원래 있어도 좀 그런데 그 알록달록 세트장에 계속 있다 보면은 모두 똑같은 옷을 입고 있다 보면은 이제 생각이 좀 멍해지는 순간이 와서 잔혹하게 이제 자신의 번호만 생각하고 생존만 생각하게 되는 순간이 좀 오는 걸 느낀 적이 있습니다.
지금 이 자리에 계신 여러분들은 모두 감당할 수 없는 빚을 지고
태국 시청자 여러분, 오징어 게임이 이제 곧 오픈이 됩니다. 여러분들 재밌게 즐기실 수 있으니까요. 꼭 많은 시청 부탁드립니다. 감사합니다.
네, 태국 시청자 여러분, 저희 오징어 게임으로 인사드리게 됐습니다. 정말 재밌고 스릴 넘치고 또 신나는 저희 오징어 게임이 여러분 방으로 찾아가게 됐습니다. 많은 관심과 사랑 부탁드리고 많이 시청해 주시기 바라겠습니다. 감사합니다.
ใครจะเป็นผู้ชนะ ใครจะเป็นผู้รอดชีวิต รวมไปหาคำตอบกันใน Squid Game เล่นลุ้นตาย ก่อนจากกันไปบอกพวกเราหน่อยครับว่า ถ้าหากคุณเลือกได้ อยากให้เกมไหนในวัยเด็กมาอยู่ใน list เกมลุ้นตาย หากคุณรักซีรีส์ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด Exclusive เจาะลึกถึงหนังกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just do it พิมพ์ just และ it ภาษาอังกฤษ ส่วนดู ภาษาไทย